อืม อะ สวัสดีครับ อ่า นี้อยู่กับผมเองนะครับผม โอ้โหโคลอเกมมิ่งนะ อืม วันนี้นะครับผมก็จะได้ฟาร์ม Blox Fruits โชว์นะครับผมก็จะมา ฟาร์มเงินแล้วก็ผมก็จะไปสุ่มบล็อก ทุย สุ่มผลปีศาจนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมเลเวลสามร้อยยี่สิบหกนะ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ผมเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ย ผมมีแค่ดาบเช็คนะครับ อืมฝากพูดมา โอเคนะครับผม ผมก็จะได้ทำการมาเล่นแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปสุ่มบทกันเลยไป <coughs> โอเคครับ ตอนนี้นะครับผม ผมก็ได้ เนี่ย ดูดูเงินเบรีผมเลยนะ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ เนี่ย อ่า ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้แบบ อือหือได้เยอะแล้วว่ะอืม ได้แบบพอสุ่มได้แล้วอะ สุ่มได้หนึ่งคนนะ โอเคครับผม ผมก็จะลองมาสุ่มกันดูเลยนะครับผมว่าผมจะได้ผลอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งไป อือ ได้ผลอะไร มาดูเกลือโอ้ยเฮียแม่งเกลือครับผม ยังไงดีวะเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม คิดว่าผลมัน drop อ่า โอ้ยเฮียผมเอาผมเอาแปดหมื่นไปแลกกับหนึ่งเอ้ย ผมเอาแปดหมื่นเออใช่ ผมเอาแปดหมื่นไปแลกกับเกลือครับทุกคน โอ้ยเศร้าจังเลย ติบอสกอริลลาก็แล้วโอ้โหทีเดียว เฮ้ยสองทีหาย ผมว่าเก่ง โอ้ยเอ้ย ดูดิครับผมได้ผลเกลือ ไปมันอยู่กับกู ใครมีสูตรสุ่มดีๆก็มาบอกผมด้วยนะครับผม อืมวันนี้ผมก็มันจะมาสุ่มแค่ผลเดียวพอนะครับผม เพราะว่ากูมีแค่ไอดีเดียว อืม ใช่ แล้วมันก็ต้องรออีกสองชั่วโมง มันจะสุ่มได้อีกครั้ง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ